โอเคครับผมมาต่อ EP 2แล้วซึ่ง เพื่อนผมตายไม่นะ เดี๋ยวผมจะไปช่วยเหลือเขา ฉันเห็นหมาเมื่อกี้นะ โอ้ไม่เขาเสียชีวิตอยู่ตรงนั้น แบบไม่น่าคาดคิดเขาเสียชีวิตได้ไง ฉันไม่รู้ฉันไม่มี ผ้า ฉันต้องทำยังไงฉันไม่มีผ้าฉันไม่มีผ้าฉันไม่มีเฮ้ยอย่าแย่ง อย่าแย่งผม เพื่อนเร็วๆเพื่อนโอ้อ๋อ เฮ้ยผมสามารถครับอันนี้ได้แล้วสิ โอเค กำแพง ตัวนี้ช่องว่างมาทำอะไรอ่ะ งั้นนายดิฉัน ตับบุ้งใส่ถุงให้นะ ยิงแม่ง ยิงลองยิงดู ลองยิงดิ ลองยิง นี่ไม่เห็นได้เลย โอ้ เหลือ5 นัดแล้วแฮะ ไงดีเหลือ5 นัดแล้วไม่น่ายิงเล่นเลย เฮ้ย นอส นับล้านล้านอะไรแฮะ ฉันจะทำที่บังกัน300 ล้าน ที่ป้องกัน เราจะขึ้นมาตรงนี้ด้วยกัน โอเค เราจะที่ทำ ที่กั้นนะ โอเคฉันรู้สึกว่ามัน โอ้ฉันจะทำอะไรดีเนี่ย ขี่ม้าเกิด ขี่ม้าเกิด ข้าม รู้แล้ว เฮ้ยนี่ ป้องกัน เรียบร้อยฉันได้ปืนมาเพื่อน โอ้ยฉันได้ปืนมา เพื่อนฉันได้ปืนมา โอ้สปริงละ เข้ามาเลย เข้าเลย ไม่ติดตรงนั้นได้ไง ไม่ติดตรงนั้นได้ไงทุกคน สาม สม สมโอ้ย ลากไม่ได้ซ้ำ เราจะอัปเกรด เพิ่มนะ เอ้ยเอ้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  เอ้ยไฟฉายใครทุกคน ฉันลืมไป ว่าเธอยังอยู่ในนี้อยู่ ที่เธอดิฉันช่วย อยู่กับ ใครร้องไห้อ่ะ เอ้ย อีหยัง ฉันต้องการ โอเค เธอนายไม่ตีใครเนี่ย โอเคครบ5พอดีเพราะว่ามีเพื่อนอยู่นะครับ โอ้ไม่นะเพื่อนทำไมนายต้องตอนนี้ด้วย กินลงท้องก่อนเพราะว่าจะโอ้ย กินวิ่งสักที แล้วได้มาหนึ่งแล้วเราเจอเด็กแค่หนึ่งคนเลยแล้วเราทำอะไรได้เนี่ย เรามีเราแค่หนึ่งอันเอง ลาก สี่ โอเค แล้วเมื่อไหร่ เลิศมาไม่ได้แล้ว ทิ้งดีกว่า ทิ้งไม่เผาไฟดีกว่า ไฟ <laughs> ไลค์ด้วยนะกดไลค์ด้วย ถ้าใครยังไม่กดไลค์กดไลค์ตอนไหน เลย นะคะรับไปอย่าง ยังไม่มีอะไรเลย อึ๊บ โอ้โอ้ โอ้ โอ้ ทำไมขึ้นไม่ได้อะ ทำไมขึ้นไม่ได้อ่ะ มันขึ้นไม่ได้ ฉันต้องการหัวหมาป่าฉันต้องการหัวหมาป่า กลางคืนเฮ้ย เร็วๆเพื่อนเพื่อนยังไม่มีใครใส่น็อตเลยทุกคน ใส่ดีได้ไหม ไม่ใช่ <laughs> ฉันต้องเสียเพื่อนไม่ได้ ทำไงอ่ะ ทำไงดีอ่ะ ทำไงดีอ่ะทุกคน ทำไงดีอ่ะ ทำไงดีอ่ะ เพื่อนมาช่วยหน่อย เพื่อน เพื่อน เพื่อนไม่มี ผืนผ้า เพื่อนไม่มีผืนผ้าทุกคน เพื่อนไม่มีผืนผ้า เฮ้ย มีคนช่วยเหลือแล้ว ทุกคนมีคนช่วยเหลือแล้ว โอเคถึงเวลากิน เฮ้ยกินดิ อ๋อ อ๋อเป็นไรวะ งั้นผมขอกินดิบละกัน ดิบ <laughs> ฉันชอบกินดิบ เฮ้ยหิมะเกิด หิมะเกิด <laughs> หิมะเกิดหิมะเกิด โอเค ไปมาแล้ว What you can do say I want to go For me. หายไปไหนแล้ว เนื้อหายเอ้า โอ้ เพื่อน โอ้โห มีเนื้อยังสุกกับเนื้อเฮ้ย โอ้ no ทำไงดีอ่ะ อันนี้ได้ไหม ไม่ได้ไม่ได้ โอ้ จะดับแล้วไฟจะดับ ผมไม่สามารถ เร็วๆเพื่อนเพื่อนเร็วๆ เอา เนี่ย <laughs> อีแก้วอ่ะ นี่อะไรบวงโอ้ยแล้ว1 นาทีก็ ตอนกลางคืนแล้วอ่ะทุกคน อะไร อ๋อนี่ไง สมบัติ เรื่องนึงนะเราจะ เอาวางไว้ตรง จะดับแล้วเพื่อนเล่นเป็นไหม โอ้ยปิดปิดดับดับปิดปิดแบบดับทุกทีเลยแบบนี้แหละที่ เติมพลังงานหน่อย โอ้เลยอีก55 วิโอ้โห เหลืออีก55 วิเสียดาย แล้วดูผมจะตายวันนี้ไหมเนี่ยทุกคน โอ้ ผมจะตายวันนี้ไหม ไปดูกัน เดี๋ยวผมจะวางตรงไหนดีนะ เนี่ยจะดับโอ้จะดับอีกแก โอ้โหแล้วเป็นไรเนี่ย จะดับอีกแล้ว เรียบร้อย ดับ เรียบร้อย โอ้โหแล้วทุกคน งานไปต่อ EP นะ